ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็มาลอง test ไมค์ตัวที่หนึ่งที่เพิ่งซื้อมาเนาะซื้อมา นี่ก็คือไมค์ตัวนี้นั่นแหละ นี่ นี่ ก็เป็นไมค์ตัวนี้แหละที่ผมจะได้ใช้ในวันการ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ ผมว่าจะไว้ใช้ เอ เอส เอ็ม อาร์ ทุกคนก็จะได้ยินเสียงผมกินแคบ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 นะครับผมในการ เอ เอส เอ็ม อาร์ ในครั้งนี้ เสียงก็ลอง test เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ดีมาก ก็ทุกคนช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะมีการ เอ เอส เอ็ม อาร์ ของกินด้วยนะ ช่วยกันกดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe นะครับ แล้วเราจะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วก็เล่นเกมกันด้วยกันนะครับ ช่วยกันกดติดตามด้วยนะอ้าย ใหม่ใหม่นี่มันก็กวนประสาทจังเลย หนีไปตรงไหนเนี่ย ก็ อุ๊ย ไม่ร่วง ก็ให้ทุกคนนะคะ กดติดตามผมได้ที่เพจ CBJJTH CBJJTH เก้าเก้าเก้า CBJJTH เก้าเก้าเก้า นะครับ CBJJTH เก้าเก้าเก้า นะครับ แล้วก็ติดตามผมได้ที่นะครับ ไอ จี ได้ด้วยนะ พิมพ์ไปเลยนะครับ ไอ จี นะ ผมไม่ได้ตั้งชื่อเป็นชื่อช่องนะครับ ช่วยกันกดติดตามด้วยใน TikTok ผมก็มีนะ อ่า แต่ผมไม่ขึ้นชื่อให้ละกัน อืม อ่ะ ก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย อีอี อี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  ช่วยกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย